สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง BP tammada นะครับ ช่อง BP tammada ก็จะมานำเสนอ หุ้นนะครับหุ้นดาวโจนส์เช้านะครับหุ้นดาวโจนส์เช้าของวันที่นะครับของวันที่ 26 นะครับ 26 นะครับวันศุกร์นะครับวันนี้เช้าวันศุกร์นะ 26 มกราคม 2567 นะครับซึ่งตรงกับวัน ศุกร์นะครับสีฟ้าสีฟ้าสดใสนำโชคนำสิ่งดีๆมาให้ทุกๆท่านนะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับทุกวันทุกวันเลยนะครับ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับ ที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลย ท่านใดที่ยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ กดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ เมื่อวานนี้ออกอะไร3960นะครับ3960นะ ให้1 2 3นะครับเน้นที่1กับ2มันมา3นะครับตัวรองชอบมานะ บอกไปก่อนนะครับถ้าอันไหนเลขไหนก็แล้วแต่ที่มาอยู่ตัวรอง มันต้องมา จดไว้เลยจำไว้เลยนะครับประมาณนี้ตัวรองกับตัวรองมานะครับตัวเน้นเนี่ยไม่ค่อยจะมาให้เอาตัวรองไปใช้นะครับตัวเน้นอย่าเอาไปนะครับประมาณนี้นะครับ เป็นอย่างนั้นนะครับ เราก็มาชมตัวรองดูที่วันนี้จะเป็นอะไรยังไงนะครับ ครับ เด่นนะครับ5 6 7นะครับ ตัวรองคือตัวไหนรู้ทันทีเลยนะยิ้มไปเลยเอาตัวรองไปใช้นะครับอย่าเอาตัวเน้นนะ จะแกล้งพยายามจัดเน้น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 แต่ว่าเอาจริงๆเอาตัวรองไปใช้นะ อันนี้นะครับ5 6 7เน้นที่5นะครับ เห็นไหมตัวเน้นจ้างก็ไม่มา5 6นะครับ กับ7นะครับตัวรองนะ5 6 7คู่กับ90123นะครับ90123นะครับ รู้แล้วใช่ไหมว่าตัวรองคืออะไรนะครับ5995 5005 5115 5225 5335ครับ6 6 9 9 6 6 0 0 6 6 1 1 6 6 2 2 6 6 3 3 6นะครับ ตัวรองคือตัวไหน7นะครับเอาไปใช้เลย7แต่ตัวรองมันต้องมาแน่นอนไอตัวเน้น5จ้างก็ไม่มานะครับ วินนะครับวิน วินนะครับวิน ชุดวินก็มี 901256 นะครับ 901256 นะครับชุดวินนะ ครับมาดูสายรูดคราวนี้ รูดอะไรดีเด่นที่ 5 นะครับ รอง 6 นะครับ ตัวกันก็คือ 7 นะครับก็คือตัวรองนั่นแหละประมาณนี้นะครับ มาดูซิคราวนี้มาดูวิเคราะห์ดูซิ ชื่อ แบ่งเขตก่อน แบ่งเขตเอาตัว R มาจากไหนเนี่ย ไม่เกี่ยวกันนะนี่ครับเนี่ยอันนี้มันพิมพ์ผิดนะมันเอาออกไม่ได้ด้วยนะครับ5 6 7นะครับเด่นนะเน้นที่5นะครับกับ6นะครับขอฟันธงที่5นะครับฟันธงที่5นะครับส่วน6กับ7เป็นตัวรองนะครับ5 6 7คู่กับอะไรคู่กับนี่นะตรงนี้จะมาด้วยนะครับ90123แต่ไม่รู้ว่ามันจะมาคู่5 6 7หรือเปล่ามันอาจจะกินตับกันเองก็ได้90123เนี่ยเอาไปวินเลยก็ได้นะครับประมาณนี้ถ้าเกิดใครชอบนะ คู่เจาะเน้นที่5 5 9 9 5 5 0 0 5 5 1 1 5 5 2 2 5 5 3 3 5 6 9 9 6 6 0 0 6 6 1 1 6 6 2 2 6 6 3 3 6นะครับ7ตัวกันนะครับ ยิ้มไว้เลยเนี่ยยิ้มไว้เลยครับ 7 9 7 0 7 1 7 2 7 3นะครับ ส่วนตัววินนะครับ9 0 1 2 5 6นะครับ สายรูดนะครับสายรูดกับสายวิ่งนะครับเน้นที่5นะครับอย่าลืมนะครับ5เด่นที่สุดนะครับเด่นมากด้วยนะครับ5นะครับเด่นจริงๆนะครับเด่นจัดเลยครับ ตัวรองก็คือ6กับ7นะครับ6กับ7นะ รู้แล้วใช่ไหม ว่าจะเอาตัวไหนไปจัดนะ ครับ ส่วนชุดเน้นเนี่ยเอาที่ ไหน เอาที่นี่ เน้นที่901แล้วกันนะครับ เนี่ย901นะทางหน้าล่างหน้านะ901นะครับ79 70 71อะไรก็ว่าไปนะครับเน้นที่รูดนะครับรูดกับวิ่งเท่านั้นนะครับ รูดกับวิ่งนะครับรูดกับวิ่ง รูดนะครับ รูดเน้นที่กับวิ่งนะ เน้นที่5นะครับกับ6นะครับฟันธงที่5นะครับรู้ทันทีแล้วใช่ไหม ก็คือจะแกล้งพูดเฉยๆนะ รู้ทันทีแล้วใช่ไหมว่าเอาตัวไหนไปจัดอย่าสับสนนะครับ ถ้าสับสนไปย้อนไปฟังใหม่ๆแรกๆคลิปเลยนะว่าเอาตัวไหนเด่นไปจัดนะครับตามนี้นะครับ ขอขอบพระคุณมากๆนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีเฮงๆเฮงๆนะครับ แนวทางวันนี้ก็มีเท่านี้นะครับขอให้ทุกท่าน ไม่เจ็บไม่จนนะครับมั่นคงมั่งคั่งมั่งมีนะครับทวีทรัพย์ทวีโชคทวีสุขนะครับโชคดีโชคดีครับสวัสดีครับ